กลับไข่ยังไงให้อัตราเกิดสูง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆที่ร้านงานเกษตรทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ SMILE FARM ครับ วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการกลับไข่นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนฟักไข่ด้วยเครื่องฟักไข่แบบกลับมือนะครับ เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องกลับไข่นะครับ ซึ่งการกลับไข่เนี่ยอย่างน้อยเราจะกลับไข่วันละ 2 ครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูนะครับว่าวิธีการกลับไข่เนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าผลงานของการกลับไข่ด้วยวิธีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมายกตัวอย่างการกลับไข่ของไข่เชื้อนกกระทานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่เชื้อไก่หรือว่าไข่เชื้อเป็ดหรือว่าไข่เชื้อทุกชนิดนะครับ เราสามารถนำหลักการนี้เนี่ยไปใช้ในการกลับไข่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะยกตัวอย่างของการกลับไข่โดยใช้เครื่องฟักไข่ของ SMILE FARM ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าเวลาที่เราฟักไข่เต็มจำนวนครับ อย่างสมมติว่าในถาดนี้นะครับ ถาดนี้เนี่ยจะบรรจุไข่นกกระทาได้ประมาณ 130 ฟองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ไข่เต็มจำนวนเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่เรากลับไข่เนี่ยจะทำให้เรากลับไข่ลำบากนะครับ แล้วเราจะต้องทำยังไงนะครับเพื่อให้การกลับไข่ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูครับ โอเคครับ นี่เป็นตัวอย่างของการกลับไข่นะครับ ที่เพื่อนเห็นอยู่ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นไข่นกกระทานะครับ เวลาที่เราใส่ไข่ไม่เต็มจำนวนครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเวลาที่เรากลับไข่เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะกลับไข่ยากนิดนึงนะครับ ปัญหาก็คือถ้าเกิดว่าองศาในการกลับไข่ของเราเนี่ยมันน้อยนะครับ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการเกิดของเราเนี่ยลดต่ำลงนะครับ วิธีการที่ถูกต้องก็คือเราควรจะให้ไข่ของเราเนี่ยมีการสลับตำแหน่งได้มากที่สุดนะครับ อย่างสมมุติว่าฐานนี้นะครับ ผมใส่ไข่ไปเต็มจำนวนเลยนะครับ แทบจะไม่มีพื้นที่ในการกลับไข่นะครับ ซึ่งวิธีการก็เราแก้ไขแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ นั่นก็คือเราจะเตรียมถาดไว้ถาดหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะนำไข่ของเราเนี่ยมาพักไว้ที่ถาดนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้เพื่อนดูนะครับ อย่างสมมติว่าถาดนี้นะครับ เราอาจจะหยิบไข่ออกไปก่อนนะครับ ประมาณสัก10กว่าฟองนะครับ แบบนี้นะครับ เราเตรียมพื้นที่ไว้นะครับสำหรับนี่ครับผม ลองไข่ไว้แบบนี้ครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าพื้นที่ของเราก็จะว่างมากขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยกลับไข่ได้สะดวกขึ้นนะครับ นี่ครับ องศาในการกลับไข่ของเราเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะครับ ซึ่งจะต่างจากเมื่อสักครู่ที่เพื่อนเห็นนะครับ ก็คือไข่เนี่ยแทบจะเบียดกันเลยนะครับ เวลากลับไข่ก็จะกลับไข่ลำบากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราแบ่งออกไปก่อนส่วนหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ทำการกลับไข่ลักษณะนี้ ก็จะทำให้เราเนี่ยกลับไข่ได้สะดวกขึ้นนะครับ หลังจากที่เรากลับไข่เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำไข่ส่วนที่เราหยิบออกไปเนี่ยกลับมาไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนดูนะครับ แค่นี้ครับผม นี่คือวิธีการกลับไข่ในกรณีที่เพื่อนๆใส่ไข่ไม่เต็มจำนวนนะครับ วิธีการกลับไข่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอเคครับ เพื่อนๆก็เห็นแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ไข่ไม่เต็มจำนวนเนี่ย วิธีการกลับไข่ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะครับ นอกจากการหยิบไข่ออกไปก่อนบางส่วนแล้วนะครับ ในการสลับถาดไข่เนี่ยก็ถือว่ามีความจำเป็นนะครับ ไม่ว่าเครื่องฟักไข่รุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับ อุณหภูมิแต่ละจุดในตู้เนี่ยจะไม่เท่ากันเป๊ะๆนะครับ อาจจะมีห่างกันบ้างนิดหน่อยนะครับ วิธีที่ดีที่สุดนะครับในการกลับไข่ก็คือ เราควรจะสลับถาดทุกครั้งที่เรากลับไข่นะครับอย่างสมมตินะครับหลักการของ SMILE FARM เนี่ยเราจะนำถาดล่างสุดเนี่ยขึ้นมาไว้บนสุดนะครับยกตัวอย่างสมมติว่าตอนนี้ผมกำลังกลับไข่อยู่นะครับ กลับไข่เสร็จแล้วเนี่ยทุกชั้นแล้วนะครับ ผมก็จะนำถาดที่1เนี่ยขึ้นมาไว้บนสุดแบบนี้นะครับ สมมติว่าตอนเช้าเนี่ยผมก็เอาถาดล่างไว้ชั้นบนใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ ตอนเย็นผมกลับไข่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือนำถาดล่างสุดเนี่ย ขึ้นมาไว้ชั้นบนแบบนี้นะครับ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าถึงครบกำหนดเกิดนะครับ พอถึงกำหนดเกิดแล้วเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องสลับถาดก็ได้นะครับ ก็คือเราสลับแค่ช่วงระยะของการฟักแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือหลักการของ SMILE FARM ที่เราใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าหลังจากที่เรากลับไข่ตามที่ผมให้เพื่อนดูเมื่อสักครู่แล้วเนี่ย ผลงานการเกิดหรือว่าอัตราการเกิดของไข่เราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ มาดูตัวอย่างเลยครับ โอเคครับ นี่คือผลงานของการฟักไข่ของเครื่องฟักไข่ของ SMILE FARM แล้วนะครับ หลังจากที่เรากลับไข่แบบที่ผมนำเสนอให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับผม เครื่องฟักไข่เราจะสามารถฟักไข่ได้ถึง4ถาดเลยนะครับ ถ้าเป็นไข่นกกระทานะครับ นี่ถาดบนสุดนะครับ อันนี้จะเป็นถาดที่2นะครับ ครับ ชึบ แล้วก็ตัวนี้เป็นถาดที่3นะครับ ชึบ แล้วก็สุดท้ายผม อันนี้เป็น ถาดที่4ถาดสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้ไฟของเครื่องฟักไข่นะครับ เพื่อส่องสว่างครับ เพราะว่าตอนนี้ถ่ายคลิปตอนเย็นนะครับ อาจจะมืดๆนิดนึงครับผม นี่เป็นผลงานของเครื่องฟักไข่ของ SMILE FARM แล้วนะครับ แล้วก็เรากลับไข่ตามวิธีที่เราให้เพื่อนดูเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับผม จากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ย อัตราการเกิดของไข่ของเราเนี่ยจะไม่ต่ำกว่า 80% นะครับ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของไข่เชื้อของเพื่อนด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เพื่อนก็ได้รู้แล้วครับว่าวิธีการกลับไข่เนี่ยเราต้องกลับไข่ไงครับให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ หรือว่าทำให้อัตราเกิดสูงสุดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำแนวทางที่ผมแนะนำในวันนี้เนี่ยไปปรับใช้ในฟาร์มของเพื่อนได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนดูตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงตอนนี้นะครับ แต่ว่ายังมีข้อมูลไหนที่ผมพูดตกหล่นไปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถสอบถามทางคอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าจะทักมาสอบถามโดยตรงที่เพจ Facebook นะครับ ซึ่ง SMILE FARM ก็มีเพจนะครับ เพื่อนๆก็สามารถส่งข้อความเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆสะดวกทางไลน์นะครับ ก็สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้นะครับ หรือว่าติดต่อทาง ID ไลน์ด้านล่างนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมโก้ SMILE FARM และช่างภาพการ SMILE FARM ก็มีข้อมูลที่อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆในที่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ